โอ้ยเราเรียนมาตั้งนานแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยเราไม่อยากจะเรียนที่นี่อีกต่อไปแล้วเจ้าหมีคุมาดิแกนี่
ไอ้
อยากกลับบ้าน
ไอ้ แกจะบ้าเหรออาจารย์เขาอุตส่าห์ให้เราเรียนนะเราสงสารคนที่เขาไม่ได้เรียนดิพวกนี้นี่ไม่ขยันเลย
เออ
แต่นี่เราเรียนมา3
นี่
วัน 3 คืนแล้วนะ
ทำไมไม่ต้องบ่นด้วยไหมแค่เรียนเนี่ยฮะทำไมจะเป็นจะตายไงฮะจะไปก่อสร้างไหมล่ะฮะ
ไม่คือมันให้เรากินพิซซ่าจากถังขยะเนี่ยหุ่นยนต์ขยะเนี่ยเจ้าหมี
ก็กินไปสิโหเรียนต้องเรียนเท่านั้น
ดูดิเนี่ยเจ้าครูคนนี้เนี่ยมันโหดมากๆเลย
มันไม่โหดทำไมก็กินมีอะไรก็ทำเรียนหนังสืออย่าได้แล้วเรียนหนังสือเร็วอย่าชวนฉันโดดเรียนฉันไม่โดดเรียนบอกไว้ก่อน
นี่แกต้องโดดนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
นี่ ไม่
ฉันเขียนแล้วฉันจะไม่ขอกินพิซซ่าฟรีจากพิซซ่าบอทอีกเจ้าตัวเนี้ย
มันจะไปยากอะไรพิซซ่ามันอร่อยจริงๆไปเถอะมีอะไรจริงๆจริงๆไปเข้าใจไหมเชอนี่เรียนไว้นี่1 บวก 1เป็น3 4 บวก
โอ้โห
4เป็น9นี่
ฮะ 4 บวก
10 บวก 5 ลบ 1 เป็น
4บวก 4เป็น 8 ไม่ใช่เหรอ
14อะไรนะ
นี่
4 บวก
แกกล้าเถียงฉันเหรอ
4 มันเป็น 8
ไอเด็กหลังห้องพวกอย่างพวกแกนี่กล้าเถียงฉันเหรอฮะฮะ
นี่
ฮะ
นี่
ฉันไม่ได้เถียงฉันแค่
นี่
อะไร
อธิบาย
แกอยู่หน้าห้องอย่างงี้ถ้าเรียนอย่างงี้ฉันว่าอยู่หน้าห้องแล้วนี่ไปเถอะมาโดดเรียนกันแล้ว
อะไร ทำไม
ไปด้วย
อาจารย์มันจะโดดเรียนอาจารย์เดี๋ยวผมจะไปตาม
ไปด้วย
ว้าย
จับมันเดี๋ยวผมจะไปจับมันมันโดดเรียนอาจารย์
เฮ้ยเก็บเงิน เก็บเงินได้ด้วย
ไปเร็วไปเหอะ
เฮ้ยพวกแกมาเรียนหนังสือซะเข้าใจไหม
เร็วๆมา
ฮะ
ฉันจะโดดเรียนเก่งจริงก็ตามมาสิเจ้าหมีเก็บ
เฮ้ยไม่เอาพวกแกไอ้พวกโดดเรียนฉันต้องตามพวกแกจับมาเรียนให้ได้
นี่ ไม่ ระหว่างที่โดดเรียนอ่ะมีเงินด้วยนะมีเงินโปรยด้วย
จะไปไหน เก็บก่อนเก็บตังค์ก่อน
เว้ย
มีงบไปไหนนี่พวกเด็กไม่เรียนหนังสือ
มันเห็นเราแล้ว เออ ว้ายฉันโดนขังแล้ว เดี๋ยว เราโดนขังที่อ่ะ เราโดนขังที่นี่แล้วเนี่ย
นี่ พวกแกทำอาจารย์โกรธเลยเห็นไหมเนี่ยฮะฉันกลายเป็นเด็กโดดเรียนด้วยเลยเนี่ยวิชาสำคัญเลยนะเนี่ยวิชาเนี่ยวิชาคณิตศาสตร์
นี่ ดูดิ มีคนเขียนว่าฉันจะไม่พยายามหลบหนีชั้นเรียนอีกแต่ว่า
คัดลายมือซ้ายเขียนภาษาไทย
แต่ว่าอะไรอ่ะมันอยู่ที่นี่มันคืออะไรอ่ะ
พิซซ่าเปล่าเนี่ยอยู่ที่เนี่ยไปเรียนหนังสือได้แล้วพวก
ไปก่อนแล้ว
ไปด้วย
นี้ไม่ยอมเรียน ไปไหนฮะกลับมาเรียนก่อน
ไปจากที่นี่
ไม่
เร็ว
ฉันจะโดดเรียนจากที่นี่ฉันไม่เรียนที่นี่เด็ดขาด
นิสัยไม่ดีโดดเรียนไอ้พวกโดดเรียน
ว้า
เฮ้ยอะไรเนี่ยโรงเรียนทำไมมันมีอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย
แหมแกไม่ต้องสงสัยหรอกก็ดูจากอันนี้สิ
ไม่นะบอกไว้ก่อนเลยน่ากลัวมากเลยเนี่ย
และยังจะอยากเรียนอีกไหมอย่างเงี้ย
อุ้ย เราต้องเรียนเราจะได้เก่งเก่งแล้วเราจะได้ครองโลกก็ต่อตอร์ปิโดเชื่อฉัน
ไม่ ห้องนี้อะไรอะห้องเก็บของไม่แกก็แค่อยากจะกินพิซซ่าฟรีจากโรงเรียนแห่งนี้ต่างหาก
อะไร ไอ้บอกฉันไม่ใช่เห็นแกกินเลย
อ่า
ก็ เนี่ยแกก็หยิบดิเนี่ยพิซซ่าอยู่เนี่ย
ไม่กินบอกเฮ้ยพิซซ่าอยู่นี่กินพิซซ่าก่อน
โอ้ไม่ค่อยเลย
มีพิซซ่าอีกไหมเนี่ยฮะ
เออ ว้าย
ว้า
เรียบร้อย
แก มันมีหลอกด้วยเอาดิแก โดนหลอกกันหมด
โดนกันหมดเลย
ชึบ ชึบฉันจะไม่โดนหลอกซ้ำสองหรอก
เหรอ
ถ้าแกไม่อยากโดนหลอกแกก็ต้องเรียนหนังสือเก่งๆแกจะได้ไม่โดนหลอกก็ต่อตอร์ปิโด
แกก็กลับไปสิฉันไม่กลับไปหรอก
ฉันต้องตามจับพวกแกไปเรียนหนังสือให้ได้เข้าใจเปล่าวะ
ไหนดูดิถังขยะมีอะไรกินไหม
เฮ้ย เงิน มีอะไรกินมั่งมีไอติมกินไหมเนี่ยพิซซ่าเนี่ย
เดี๋ยว
มีป๊อปคอร์นไหม
เอ้ยตามเปลือกกล้วยไปอุ๊ย
อุ้ย อุ้ยว้า
ว้ายนี่ไงพิซซ่า
ยพิซซ่าจะกินเราว้ายผมเป็นเด็กดีผมเป็นเด็กดีครับ
พิซซ่า พิซซ่า
ผมตามผมให้พวก
ไปแล้วจ้
พิซซ่า
แกไปตามจับ
า
โอ้ยตามไม่ได้หรอกนี่ครับ เจ้าหน้าพิซซ่า
มันไม่ใช่หน้าพิซซ่ามันทั้งตัวเป็นพิซซ่าแล้วก็เป็นถังขยะ
มันคือถังขยะนะที่คุณครูคนนั้นทดลองเอาไว้อะแล้วให้พวกเรากินนะเจ้าหมี
เป็นไงล่ะคุณครูของฉันเก่งปะล่ะฮะคิดคือคนพบเครื่องวิธีดักจับเด็กโดดเรียนด้วย
ฉันไม่ชอบคุณครูของแก
แกอย่ามาว่าคุณครูฉันนะบอกไว้ก่อนตัวไม่มีมีแต่หัว
คุณครูหัวโตด้วยแหละ อันนี้ก็เข้าไม่ได้ ฮึบ
ระวังกับดักนะ
อุ้ยกับ
ค่อยๆโอ้ย
ว้าย
โอ้โห
เนี่ยแล้วแกอยากจะเรียนอีกไหมล่ะเจออย่างเงี้ย
ใช่ฉันอยากเรียนหนังสือ
เฮ้ยเดี๋ยวดื่มน้ำอ๋อ โอ้ยสดชื่น
กินหน่อยโอ้สดชื่นมากเลย
เก็บเงิน ฮึบฮึบ ฮึบทาริอุ้ยหนามเต็มเลยข้างล่าง จึ๊บจึ๊บ
ท่อก็แคบแคบยายโดดแล้วกลัวเหลือเกิน
ใช่ดีไปทางนี้แล้วก็ขึ้นมา ฮึบโอเคฉันขึ้นมาได้ละข้างบนเป็นเลเซอร์ต้องกระโดด
ระวังนะ
ชึบ
<laughs> ยายเล่นกระโดดเชือกบ่อยตอนเด็กๆวิ
แล้วก็หมุน
ววิววิว
โอเคเราหมุนแล้วเราไปทางไหนต่ออ๋อไปฝั่งนู้นแน่เลย
อ๋อตรงนู้นนี่เองที่ไอ้น้ำมันปิดไปใช่ไหม
เออเนี่ยเปิดมาแล้วปุ๊บเรียบร้อย อุ้ยโรงยิมฉันมาอยู่ในโรงยิมแล้วดี
ไหนลงยิ้มอยู่ไหนลงยิ้ม
โรงยิม
โรงยิม
ลงยิ้มเหรอ
นี่ไงโอ้โหใหญ่มาก
ว้า
ว้าว
วโอ้สนามกีฬา
โอ้เฮ้ยคุณครูมาคุณครูม
นักเรียนเป็นไง
โอ้ยวิ่งวิ่ง
ไหน
า
วิ่งวิ่งวิ่งเลย Oh my god.
คุณครูอยู่ไหนว้ายคุณครูตีมันคุณครู
โอ้ยวิ่งเลยพวกเรา
ว้าย
อย่าตีผมผมไม่ได้โดดเรียนไอ้พวกนั้นผมตามจับเล่นมันต้องเรียนหนังสือ
ว้า ยบายคุณครูหัวโต
แก คุณ
ว้าย
ใจผิดมา ไป
ไปละดีแล้วดีแล้ว
วิ่ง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 เลย
ทางนี้ทางนี้ตามเจ้าหมีไป
ขยันจำขยันวิ่ง
ตามเจ้าหมีไปคุณครูตามอยู่โอ้โหเร็วมาก
โอ้ ยโอ้แล้วคุณครูเดินเร็วด้วยเฮ้ย
โอ้เรียบร้อย
เร็วรีบขึ้นมากันเร็วเร็วเราจะกดปุ่มพร้อม
มามามา
ไปเอาฉันกดก่อนแล้วอะ
กันเข้าใจไหม
อ้าว
ลงไปก่อนแล้วว่า
รีบ
ก็ต่อตอร์ปิโดแกฉันจะตามจับพวกแกไปเรียนหนังสือแล้วฉันก็จะไปบอกความจริงกับคุณครู
รีบแหละ
ฮึบดิชึบ
ข้างล่างเป็นลาวาระวังนะ
ดิ
โรงเรียนมีที่แบบนี้ด้วยเหรอ
มีดิเอาไว้ดักเด็กขี้เกียจอย่างพวกแก
โอ้
แหมเจ้าหวี
อะไรฮะทำไมฮะหมั่นไส้เหรอ
แก ก็โดดเรียนมาเพราะกับฉันนั่นแหละ
ฉันไม่ได้โดดซะหน่อยฉันตามพวกแกตามจับพวกแกไปเรียนหนังสือฉันเป็นสารวัตรนักเลงเข้าใจเปล่า
นักเรียน
นักเรียน
เออมันแต่พูดมากขึ้นมาเถอะ
ขึ้นมาแล้วเนี่ยไอ้พวกไม่เรียนหนังสือ
เนี่ย
ไอ้บอดี้ไอ้บอดี้
เดี๋ยวสะพานหักเนี่ยสะพานหัก
หักเลย
มาเจ้าหมีเราไปกันดีกว่า
ไปไป
ฮึบ
เก็บตังค์ก่อน
เก็บเงินก่อนเห็นว่าโดดเรียนได้เงิน
เก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ก่อน
ฮึบ อุ้ย
จ้า
หัก
อุ้ยไอ้เจ้าต่อตอร์ปิโดแกเหยียบทำไมเนี่ย
นี่ฉันจะขุดเป็นไมค์ครับ ว้าว
เร็ว
อุ้ย มีจัมป์สแคร์ด้วยอ่ะ
กระเป๋าสีแดงห้ามขุดใช่ไหม
สีแดงคือห้ามขุดเหรอโอเค ไม่ขุดก็ได้ เข้าใจละ ฮึบฮึบทางซ้ายนี่ เฮ้ยนี่ไง ลงไปลงไปเรื่อยๆ เรียบร้อย เก็บเงิน เด้งดึง อ๋อเดี๋ยวนะวิ่งแข่งเหรอได้เลยมา วู้ วู้ เฮ้ยคุณครูนำ ดึงมาสิ ดูกันว่าใครจะที่หนึ่ง อึ๊บแสงแล้ว แสงแล้ว ดึง วู้ มาแล้วเป็นไง โอ้โหเข้าเส้นชัย
เอ๊
เอามาถึงแล้วเหรอนี่มันคุณครูหัวโล้นนี่นาแล้วเจ้าหมีไปไหนอ่ะ
นี่ไงอยู่เนี่ย
เอาทำอะไรอ่ะเจ้าหมี เอาลงลาวา อ๋อนี่นี่ขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงไป วู้ว้าวสไลด์โอ้โหสไลด์ลาวา เพิ่งเคยเล่น อย่าโดนเผาอย่าโดน <laughs> วู้
ฉันจะจับพวกแกมาฉันจะจับพวกแกให้ได้บอกเลยฉันจะจับพวกแก ไอ้พวกโดดเรียนฉันจะจับพวกแก้
โอ
โอ้ยลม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 
ฮะ
ลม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 โอ
ไอ้พวก้โดดเรียนโดดเรียนนิสัยไม่ดีพวกแกอย่าหนีฉันนะบอกไว้ก่อนฉันจะจับพวกแกไปเรียนว้ายตก
เอา
ตก
ไปก่อนเพื่อนเลยนะน่ะกลับไปเรียน
ว้าย ว้ายไอ้พวกโดดเรียนนิสัยไม่ดีโดดเรียนน่ะดูดิ
ว้ายเอา อะไรอ่ะเจอใครอ่ะ เก้าอี้ดนตรีโอ้ยเป็นเพลงอ่ะมันหยุดอยู่อ่ะเป็นเพลงอ่ะเฮ้ยดีได้นั่งก่อน
เอ้ยของฉัน
ได้นั่งก่อน
นั่งก่อนบอก
นั่งแล้ว
ได้นั่งก่อน
เลยนี่เป็นไงหมีไวความไวของหมีอะไรฮะ
แล้วแก นั่งทับคนอื่นได้ไงอ่ะเจ้าหวี
ฉันนั่งได้หมดแหละฉันชอบนั่งได้หมดเอ้ยของฉันไม่ให้ไม่ให้
รอเขียวรอเฮ้ยเขียว วู้ได้นั่งแล้วเป็นไงเก้าอี้ดนตรี ตื้อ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 
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยเหลืออันเดียวเหลืออันสุดท้ายเหลืออันสุดท้าย
นี่ตรงนี้ เฮ้ยของฉันไอ้บ้าลุกออกไปลุกออกไปลุก
เฮ้ย เอ้ยของฉันอ้าว
ออก
นี่มันของฉันแอะ
แกต้องอยู่ตรงริมนี้แกต้องอยู่ตรงนี้นี่จะได้ไวเห็นป่ะนี่ต้องอยู่ตรงกลางๆใช่มันจะประหยัดพื้นที่เข้าใจเปล่า
อ๋อ ไปแล้ว เย้ฉันได้แล้ว
นั่นแหละ เป็นไงเย้ ป่ะเร็ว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 
พยายามเอาแล้วไม่เอามา
เร็วเร็วเร็วเดินมาเร็ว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 ไงเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ไปเล่นเกม
เฮ้ย เกือบไปเก็บเงินก่อน เฮ้ยนี่ไงทางออก
เฮ้ยทางออกแล้วเย้
เย
ทางออกแล้วเย้
้ บันไดบันไดใช้บันได
ดีใจเจอทางออกบันไดบันไดเก็บบันไดเจอทางออกแล้ว
ไปเหมือนเดิมบันไดเหมือนเดิม
เย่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  ตั้งตั้งตั้งปึ๊บปีนปีนขึ้นเร็ว
มาขึ้นมา
ขึ้นปีนขึ้น
ไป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 
ขึ้น
มา
เย
ยาย่รออยู่
อ้าล่วง
ฮึบมาแล้วว้ายล่วงเหมือนกัน
เย่เล่นเกมจะกลับบ้านไปเล่นเกมแล้วเย่เย่เย
เดี๋ยว่ ไหนบอกไม่โดด
บอกตั้งใจเรียน
เฮ้ยฉันไม่ได้โดดเรียนฉันไม่ได้โดดเรียนซะหน่อยฉันตั้งใจเรียนพวกแกชอบโดดเรียนเฮ้ยจะตกไหม
ไม่ตกแล้วสอบผ่าน
ตกไหมโอ้โห
อ้าวโห
ผ่านด้วย
รอดมาได้ยังไงเนี่ย
ไม่ตกเลยเนาะ
อุ้ยอะไรอ่ะใช้เงินซื้ออันนี้ เก็บพอดี
จะซื้อเหรอ
ว้า
ได้
มา
ว
นี่ไงซื้อ
แล้วเตรียมรบ
อุ้ยนั่นไงคุณครูอยู่บนหุ่นยนต์
มาเลย
สอยมันเลย
เอ๊
ดีนะเอา
นี่แน่
คุณครูผมพาพวกโดดเรียนมาให้คุณครูครับนี่แน่
ไว้ อุ้ย อย่าว่าเจ้าหวี
นี่แน่พวกโดดเรียนนี่แน่นิสัยไม่ดีโดดเรียนเหรอ
นี่ยิงไปยิงไปยิงไปอุ้ย
ยิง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 มัน
นี่แน่
คุณครู
มาดิ
ยิงมัน
ยิงพิซซ่าใส่คุณครูยิงพิซซ่าใส่
มาดิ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 
โอ้ยยิงพิซซ่าเหรอ
มามามา
มายายไม่กลัวหรอกนี่แน่
นี่แน่
นี่แหละยิงคืนยิงคืนไม่โกงยิงคืน
นี่แน่นี่แน่คุณครู ไอ้พวกนี้โดดเรียนคุณครูอย่าเข้าใจผมผิดดิผมไม่ได้หัวโจกโดดเรียนนะ นี่แน่
เจ้าหวีอย่ามา
ถามแฟนคลับได้เลยแฟนคลับรับประกันบอกเลยแฟนคลับบอกว่าหมีตั้งใจเรียน
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีปืนเป็ดด้วยอ่ะเนี่ยปืนเป็ด
ปืนเป็ดนี่แน่
โอ้ปืนเป็ดปืนเป็ด
แล้วเราไปไหนต่ออ่ะ
นู่นไงทางออกอยู่นู่น
นี่ไงก็มาตรงนี้ไงไอ้พวกโดดเรียนอย่าหยุดหยุดก่อนหยุดหยุดหยุด
ฮะ
หยุดให้หมดไอ้พวกโดดเรียนนิสัยไม่ดีชอบโดดเรียนกันใช่ไหมฮะ
เอา
เอ้ยอย่าขึ้นมาแล้วบอกไว้ก่อนเลย
น่ะแล้วก็ น่ะแล้วก็ไป
อ้าว
อยู่โรงเรียนไป
คนเดียว
ไปก่อนใครเพื่อนเลยแหละ
โอ้โห ไม่โดดเลยเนาะ
ไม่โดดเลยเนาะ
โอ้ไม่โดดเลยไปก่อนเลย
ไปริ้วเลย
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เฮ้ยถึงแล้วนี่ไง
วู้ เราจะได้กลับบ้านแล้ ววู้ฮู
นี่ไงมีชัดด้วยข้างนอกอ่ะเห็นปะ
้ ใช่โอ้โหตัว
วู
ตัวเลอ้เลย
เบ้อเร่อเลย
ใช่แล้วนี่สับสวิตอะไรอีกอ่ะ
ฮะ
อ๋
อ้าว
อสับกลับไม่ไป
ไม่ไปอ่ะ อยู่นี่แหละ
เออแล้วนี่แหละ
ไอ้เต้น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 ยี่
จึงจึงจึง
ว้าย
ยี่ไอ้พวกโดดเรียนมาได้ยังไงเนี่ยนิสัยไม่ดีชอบโดดเรียนเนี่ยที่นี่ไม่เหมาะกับพวกแกหรอก
อ๋อ
ไปเรียนหนังสือ
แกมาคนแรกเลย
แกไปเรียนหนังสือไอ้พวกนี้โดดไม่ได้ไปเรียนหนังสือฉันน่ะเรียนเก่งแล้วฉันน่ะเลิกเรียนได้แต่พวกแกไม่ได้เอาไว้ก่อนเลย
อ่ะ เออ ทุกคนโอเคก็จบนะครับกับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
ไปเรียนหนังสือ
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันนะครับ
ไปเล่นเกมแป๊บนึง
แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ไปเล่นเกม
บ๊าย
บ๊ายบ
หนีจะขึ้นไปเล่น
บายทุกคน
าย
เกม